สวัสดีนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อในหน่วยที่ 6 เรื่องการคำนวณหายอดซื้อสินค้าและยอดขายสินค้า ดูยอดแรกก่อนก็คือการคำนวณหายอดซื้อสินค้า ซื้อสินค้ามี2อย่างก็คือซื้อสินค้าเป็นเงินสดกับซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ซื้อสินค้าเป็นเงินสด อันนี้เราไม่ต้องคำนวณเพราะเรามีสมุดเงินสด เราก็ไปดูจากสมุดเงินสดที่เราจดบันทึกไว้ เราก็จะรู้ว่าซื้อสินค้าเป็นเงินสดเท่าไหร่ แต่การซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อเนี่ยเราไม่มีการจดบันทึก แต่เราสามารถที่จะคำนวณหาได้จากยอดเจ้าหนี้ เพราะว่าเวลาเราซื้อเชื่อเรามีเจ้าหนี้เกิดใช่ไหมวันที่ซื้อ เดบิตซื้อสินค้าเครดิตเจ้าหนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะดูจากบัญชีเจ้าหนี้ เราจะสรุปว่าเจ้าหนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในปีนี้ก็คือยอดอะไรนั่นเอง ซื้อเชื่อ ซึ่งเราจะหาเจ้าหนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้ยังไง ก็คือเอารายการที่ทำให้เจ้าหนี้ลดลง บวกเจ้าหนี้ปลายปีซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของปีนี้ ก็จะได้ว่าเป็นเจ้าหนี้ทั้งสิ้น ซึ่งก็คือยอดอะไรนั่นเอง ซื้อเชื่อ สมมุติว่าครูมีอะไรนะ จ่ายชำระหนี้เท่าไหร่ 5,000 เอาใหม่ สมมุติว่าครูซื้อเชื่อ 10,000 10,000 เนี่ยครูไม่รู้หรอก แต่ครูสมมุติไว้ แต่ครูรู้ว่าครูมีจ่ายชำระหนี้ 8,000 แล้วมีเจ้าหนี้ปลายปีเหลือเท่าไหร่ 2,000 เพราะฉะนั้นครูสามารถหายอดซื้อเชื่อได้ก็คือเอาเจ้าหนี้ที่ลดลงคือ 8,000 บวกกับเจ้าหนี้ปลาย 2,000 ก็จะเป็นยอดซื้อเชื่อเท่าไหร่ 10,000 ถูกไหม เสร็จแล้วเจ้าหนี้ต้นปี เจ้าหนี้ปลายปี 2,000 ของครูนี่นะ จะยกไปเป็นเจ้าหนี้ต้นปีของปีหน้า 2,000 เอาสมมุติว่าปีหน้าครูขาย 15,000 15,000 แล้วครูจ่ายชำระหนี้ 10,000 เธอว่าเจ้าหนี้ครูเหลือเท่าไหร่ 5,000 ไหม ไม่ เจ้าหนี้ครูต้องเหลือเท่าไหร่ 7,000 เพราะมันมียอดยกมาอยู่ 2,000 ดังนั้นเวลาที่ครูหายอดซื้อเชื่อครูก็หาเหมือนเดิม ก็คือเอารายการที่ทำให้เจ้าหนี้ลดลง แต่นี่ครูบอกว่า 10,000 ใช่ไหม บวกกับเจ้าหนี้ปลายปีเท่าไหร่ 7,000 ก็จะเป็น 17,000 ถูกปะ แล้วก็หักด้วยเจ้าหนี้ต้นปีซึ่งเป็น เจ้าหนี้ที่ขายของปีที่แล้วเราไม่เอาเราจะเอาที่เกิดขึ้นเฉพาะปีนี้เท่านั้น เราก็เอา 2,000 ไปหักก็จะเป็น 15,000 เท่ากับที่เราสมมุติไว้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครูก็จะสรุปว่าการคำนวณหายอดซื้อเชื่อก็ได้จากรายการที่ทำให้เจ้าหนี้ทำไมลงลดลง บวกเจ้าหนี้ปลายปีซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของปีนี้แล้วก็หักเจ้าหนี้ต้นปีซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของปีที่แล้วเราไม่เอา ซึ่งเราสามารถคำนวณได้ในรูปของจะเอาอะไรก่อน นี่ตะกี้ที่ครูพูดนะ การคำนวณหายอดซื้อทำในรูปของบวกบวกหักหัก ก็คือเอาซื้อสดตั้งไว้บวกซื้อเชื่อก็คือรายการที่ทำให้เจ้าหนี้ลดแต่กี้ครูสมมุติแค่ตัวเดียวก็คือจ่ายชำระหนี้ แต่รายการที่ทำให้เจ้าหนี้ลดมันไม่ได้มีจ่ายชำระหนี้อย่างเดียว มันอาจจะมีส่งคืนส่วนลดรับเพราะฉะนั้นถ้ามีส่งคืนส่วนลดรับต้องเอามาทำไมด้วย บวกด้วยเพราะมันทำให้เจ้าหนี้ทำไมลงลดลง แล้วก็บวกด้วยเจ้าหนี้ปลายปีซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของปีนี้ หักด้วยเจ้าหนี้อะไรต้นปีก็จะได้เป็นยอดซื้อเชื่อ นี้ เอาไปบวกกับซื้อสดเป็นซื้อทั้งสิ้น ได้ไหมเนี่ย เสร็จแล้วถ้าครูไม่ทำในรูปของรายงานบวกบวกหักหักนี้นะ ครูสามารถทำในรูปของแยกประเภทเจ้าหนี้ได้ แยกประเภทเจ้าหนี้ก็คือการหายอดซื้อเชื่อได้อย่างเดียวนะ แล้วเดี๋ยวเราไปบวกกับสดมันจะเป็นทั้งสิ้น เจ้าหนี้เป็นหนี้สินยอดยกมาอยู่ทางด้านเครดิตก็คือเจ้าหนี้ต้นปี ใช่ไหม เสร็จแล้วเดบิตนี่คือรายการที่ทำให้เจ้าหนี้ลดลง เจ้าหนี้ลดลงได้ยังไงหลักๆก็คือจ่ายชำระหนี้ ส่งคืนส่วนลดรับ ลดลงถ้ามีส่งคืนส่วนลดรับก็มาใส่ถ้าไม่มีก็แล้วไป เสร็จแล้วก็เจ้าหนี้เนี่ยมันจะมียอดคงเหลือทางด้านเครดิต เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ปลายปีก็ต้องเอาไปปิดทางด้านเดบิตเป็นเจ้าหนี้ปลายปีอ้าวเราก็เอาเดบิตทั้งหมดนี้ทำไมกันบวกกัน บวกได้เท่าไหร่ ฝั่งนี้ก็ต้องได้ทำไมกันด้วย เท่ากันด้วย แต่อันนี้มันยังไม่เท่ามันหายไปเราก็ไปเติมมันขาดไปเท่าไหร่เราก็ไปเติม เครดิตนี่คือเจ้าหนี้เพิ่มใช่ไหม เจ้าหนี้เพิ่มได้ยังไงก็คือเพิ่มจากการอะไรนั่นเองซื้อเชื่ออันนี้ก็คือหายอดซื้อเชื่อ จากแยกประเภทเจ้าหนี้ อันนี้ก็คือหาในรูปของบวกบวกหักหักเขาเรียกว่ารูปของรายงาน เอาเราก็มาดูตัวอย่าง ร้านต้นสนมียอดซื้อสดเราก็ตั้งไว้เลยซื้อสดเท่าไหร่ 68,000 บวกซื้อเชื่อได้จากไหนก็ข้อมูลนี่ไงรายการที่ทำให้เจ้าหนี้ลดลง ก็คือจ่ายชำระหนี้ 39,800 ส่งคืนเท่าไหร่ 3,200 ส่วนลดรับเท่าไหร่ 5,000 แล้วก็เจ้าหนี้ปลายปี 43,000 เอามาบวกกันเป็น 91,000 หักด้วยเจ้าหนี้ต้นปีซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของปีที่แล้วไม่เอา ก็จะได้เป็นยอดซื้อเชื่อ 63,000 เอาไปบวกกับซื้อสดข้างบน 68,000 ก็จะได้เป็นซื้อทั้งสิ้น 131,000 เวลาทำเธอต้องแยกยอดให้ครูนะว่าซื้อสดแยกไว้อย่าไปยุ่งกับมัน แล้วก็คำนวณหาซื้อเชื่อให้ได้ ก็จะได้เป็น2ก้อนแล้วมาทำไมกันบวกกันเป็นซื้อทั้งสิ้น เสร็จแล้วเราสามารถที่จะคำนวณหายอดอะไรเนี่ย เอาใหม่ อันนี้เขาบอกว่าการจ่ายชำระหนี้เนี่ย เราไม่ได้จ่ายเป็นเงินอย่างเดียว เราอาจจะจ่ายเป็นอะไรได้ ตั๋วจ่าย วันที่จ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋ว เดบิต เจ้าหนี้ เครดิต ตั๋วจ่าย เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ก็จะลดลงเนื่องจากการจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋ว แต่นี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วเท่าไหร่ เราก็ต้องทำไมเอา คำนวณเอา ก็คำนวณเหมือนกับยอดเจ้าหนี้นั่นแหละ ก็คือเอารายการที่ทำให้เจ้าหนี้ลดลง อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ทำให้ตั๋วจ่ายทำไมลง ลดลง เอารายการที่ทำให้ตั๋วจ่ายลดลง หักด้วยตั๋วจ่ายอะไร ต้นปี ก็จะได้ยอดตั๋วจ่ายเพิ่ม ซึ่งตั๋วจ่ายเพิ่มขึ้นได้ยังไง ก็เพิ่มขึ้นเนื่องจากการจ่ายชำระหนี้เป็นตั๋ว เนี่ย เราก็สามารถคำนวณได้ในรูปของบวกบวกหักหักก็คือรายงาน หรือคำนวณได้ในรูปของแยกประเภทตั๋วจ่ายนะ อันนี้ถ้าครูทำในรูปของบวกบวกหักหัก ครูก็รายการที่ทำให้ตั๋วลดมีอยู่ตัวเดียวอะก็คือจ่ายชำระหนี้จ่ายเงินตามตั๋วครบกำหนด จ่ายเงินเมื่อตั๋วครบกำหนด บวกตั๋วจ่ายปลาย หักด้วยตั๋วจ่ายต้นก็จะเป็นจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋ว เธอก็เอาตัวนี้ไปบวกเพิ่มในการคำนวณหายอดซื้อเชื่อถ้าเราไม่บวกหักเรามาคำนวณในรูปของแยกประเภทตั๋วจ่าย ตั๋วจ่ายเป็นหนี้สินยอดยกมาอยู่ทางด้านไหน เครดิต เสร็จแล้วก็เดบิตนี่คือรายการที่ทำให้ตั๋วลดลง ก็คือจ่ายเงินเมื่อตั๋วทำไมครบกำหนด แล้วก็ตั๋วจ่ายเป็นยอดคงเหลือทางด้านเครดิตใช่ป่ะ ปลายปี แต่ก็ปิดเป็นยอดยกไปทางด้านเดบิต เสร็จแล้วเอาเดนี่รวมกัน K ก็ต้องเท่ากับอะไรด้วย D ด้วย แต่ตอนนี้มันยังไม่เท่า เธอก็ลบกันหายไปเท่าไหร่ก็ไปเติมตรงนี้ ตรงนี้ก็คือตั๋วจ่ายเพิ่ม เพิ่มได้ยังไง ก็คือเพิ่มขึ้นเนื่องจากการจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋ว แค่นั้น ดูตัวอย่าง อันนี้จะมียอดซื้อ แล้วก็มียอดจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วแทรกเข้ามาด้วย เราก็ต้องคำนวณหาการจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วเท่าไหร่ก่อน แล้วค่อยเอายอดเนี้ยไปบวกในการคำนวณหายอด ซื้อเชื่อ กิจการแห่งหนึ่งมียอดซื้อสด 20,000 มีจ่ายชำระหนี้ 32,000 จ่ายเงินตามตั๋วครบกำหนด 10,500 ส่งคืนส่วนลดรับเจ้าหนี้ปลาย ตั๋วจ่ายปลาย เจ้าหนี้ต้น ตั๋วจ่ายต้น คำนวณหายอดซื้อทั้งสิ้น มันมีตั๋วเข้ามาด้วย เธอก็หาก่อนว่าจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วเท่าไหร่ ก็เอารายการที่ทำให้ตั๋วลด ตั๋วจ่ายลดก็คือจ่ายเงินตามตั๋วครบกำหนด 10,500 บวกตั๋วของปีนี้ก็คือตั๋วจ่ายปลาย 22,000 ก็จะได้เป็น 32,500 หักตั๋วจ่ายต้นปี 14,000 ก็จะเป็นจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วเท่าไหร่ 18,500 เดี๋ยวเธอก็เอาตัวนี้ไปบวกเพิ่มในการคำนวณหายอด ซื้อเชื่อ ถ้าเธอไม่ รูปของแยกประเภทครูไม่ได้ทำนะ ก็เอาบวกบวกหักหักอย่างเดียว เมื่อเธอได้จ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วตัวนี้แล้ว เราก็มาคำนวณหายอด ซื้อ เชื่อ โดยเอาตัวนี้บวกเพิ่มเข้าไปทำเหมือนเดิมบวกเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกหนึ่งตัว ครูก็จะเอาซื้อสดที่โจทย์ให้ 20,000 บวกซื้อเชื่อ ก็คือรายการที่ทำให้เจ้าหนี้ลดใช่ป่ะ ก็คือจ่ายชำระหนี้ โจทย์ก็ให้มา จ่ายชำระหนี้ 32,000 แล้วก็จ่ายเงินเป็นตั๋วเนี่ย จ่ายชำระหนี้เป็นตั๋วเนี่ยที่คำนวณได้เนี่ย 18,500 เนี่ย เอาไปใส่ด้วย 18,500 แล้วก็ตัวอื่นที่ลดก็คืออะไร ส่งคืน 3,000 ส่วนลดรับเท่าไหร่ 5,000 แล้วก็เจ้าหนี้ปลายปี อยู่ไหนเนี่ย เจ้าหนี้ปลายปี ตั๋วจ่ายปลาย เอาเจ้าหนี้ปลายปีครูหายไปไหนเนี่ย จ่ายชำระหนี้ส่งคืนส่วนลดรับมีเจ้าหนี้ปลายปี 16,000 นะ ครูก็จะมีส่งคืน 3,000 ส่วนลดรับ 5,000 เจ้าหนี้ปลายปี 16,000 นี่ส่งคืน 3,000 ส่วนลดรับ 5,000 เจ้าหนี้ปลายปี 16,000 เนี่ยเหมือนเดิมนี่ เห็นไหมจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วเพิ่มขึ้นมา ก็จะได้เป็น 74,500 หักเจ้าหนี้ต้นปี 20,000 ก็จะได้เป็นซื้อเชื่อ 54,500 เอาไปบวกซื้อสดข้างบน 20,000 ก็เป็นซื้อทั้งสิ้น 74,500 ได้ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ามีการจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋ว เราก็มาคำนวณหาก่อนว่าเท่าไหร่ แล้วก็เอามาคำนวณหายอดซื้อทั้งสิ้นเหมือนเดิม โดยเอาตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว ทีนี้ ถ้าเราไม่ทำเป็นสองงบอันนี้เราจะเป็นสองงบใช่ไหมก็คือหาว่าจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วเท่าไหร่ก่อน 18,500 แล้วค่อยเอา 18,500 มาใส่ตรงนี้ ถ้าครูไม่ทำเป็นสองงบครูก็เอาสองงบนี้มารวมเป็นงบเดียวเลย คำนวณรวมไปเลยมันก็จะได้ค่าเท่ากันก็คือยอดซื้อเชื่อครูก็จะได้ 54,500 เหมือนกัน อ่ะเธอก็ดู เนี่ยเขาบอกว่ากรณีที่ซื้อแล้วก็มีการจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำเป็นสองงบตะกี้เนี่ยทำเป็นสองยอดนะทำสองอย่าง ว่าจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วเท่าไหร่แล้วค่อยมาหายอดซื้อเชื่ออีก อันหนึ่งอีกงบหนึ่งเราก็สามารถทำเป็นงบเดียวเลยก็โดยเอาซื้อสดนี่เธออย่าไปยุ่งกับมันนะซื้อสด บวกซื้อเชื่อก็เอาจ่ายชำระหนี้จ่ายตามตั๋วจ่ายเอามาให้หมด ส่งคืนส่วนลดรับเจ้าหนี้ปลายตั๋วจ่ายปลายบวกกันหักเจ้าหนี้ต้นตั๋วจ่ายต้น ก็จะได้เป็นยอดซื้อเชื่อตัวนี้ บวกกับซื้อสดข้างบนก็เป็นซื้อทั้งสิ้นอันนี้ก็เหมือนกันคือเอามารวมทำเป็นงบเดียวเลยไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากเป็นสองงบ อันนี้ก็ตัวอย่างกิจการแห่งหนึ่งมียอดซื้อสด 20,000 ก็โจทย์เดิมนั่นแหละ ครูเอามา จ่ายชำระหนี้เท่าไหร่ 32,000 จ่ายเงินตามตั๋ว 10,500 เอามาใส่เลยไม่ต้องไปทำอีกงบหนึ่งส่งคืนเท่าไหร่ 3,000 ส่วนลดรับเท่าไหร่ 5,000 เจ้าหนี้ปลาย 16,000 ตั๋วจ่ายปลาย 22,000 ใส่กัน รวมกันเป็น 88,500 เสร็จแล้วหักด้วยเจ้าหนี้ต้น 20,000 ตั๋วจ่ายต้น ไหนตั๋วจ่ายต้น ตั๋วจ่ายต้นนี่ 14,000 ก็จะได้เป็น 34,000 หักกัน หักกันถูกแล้วเป็น 54,500 บวกกันก็เป็นซื้อทั้งสิ้น 74,500 เท่าไหม เนี่ย 54,500 74,500 อันนี้ครูทำเป็นกี่งบ สองงบ อุ๊ย หนึ่งงบสองงบ แต่ถ้าครูไม่อยากทำเยอะครูก็มาทำเป็นงบอะไรไปเลยงบเดียวค่ามันก็จะทำไมกัน เท่ากัน แต่นี้ อีกอันนึง เขาบอกว่าในบางครั้งเนี่ยกิจการอาจจะไม่ให้ยอดเจ้าหนี้ต้นปีปลายปีมาแต่ให้เป็นยอดสุทธิว่ามันทำไมเพิ่มขึ้นหรือลดลงตั๋วก็เหมือนกันก็อาจจะไม่ให้ตั๋วจ่ายต้นปีตั๋วจ่ายปลายปีแต่เขาจะให้ว่าตั๋วจ่ายทำไมขึ้น เพิ่มขึ้นเธอก็ต้องดูว่ามันควรจะเอาไปบวกหรือเอาไปหัก เพิ่มขึ้นเธอว่าเป็นตัวอะไรครูว่าเป็นตัวบวก ลดลงเธอว่าเป็นตัวอะไรเป็นตัวหัก ทำไมเพิ่มขึ้นเป็นตัวบวก เพราะว่าตั๋วจ่ายปลายปีเป็นตัวบวก ต้นปีเป็นตัวหัก เพราะฉะนั้นถ้าตั๋วจ่ายเพิ่มขึ้นแสดงว่าปลายมากใช่ไหม ปลายปีเป็นตัวบวกเราก็เอาไปทำไมบวกเพราะค่าสุทธิมันจะอยู่ตัวที่มาก แต่ถ้าเขาบอกว่าตั๋วจ่ายลดลง ลดลงแสดงว่าปลายน้อยต้นมากใช่ป่ะ ปลายปีเป็นตัวบวกต้นปีเป็นตัวอะไรหัก ปลายน้อยต้นมากค่าสุทธิจะอยู่ตัวที่มากคือตัวต้นต้นเป็นตัวหักเธอก็ต้องเอาไปทำไมหัก เธอได้ปะเนี่ย เจ้าหนี้ก็เหมือนกันเจ้าหนี้ปลายปีเป็นตัวบวกต้นปีเป็นตัวหัก ถ้าเขาบอกว่าเจ้าหนี้เพิ่มขึ้นแสดงว่า ปลายมากใช่ไหมเจ้าหนี้ปลายปีมากเจ้าหนี้ปลายปีเป็นตัวอะไรตัวบวกเธอก็ไปบวก แต่ถ้าเขาบอกว่าเจ้าหนี้ลดลง ถูกไหมแสดงว่าต้นปีเจ้าหนี้ต้นปี มากเจ้าหนี้ต้นปีเป็นตัวอะไรตัวหักเธอก็เอาไปหัก อาจจะไม่ง่ายเพิ่มขึ้นเป็นตัวบวกลดลงเป็นตัวหัก ครูก็จะให้ตัวอย่างมาครูไม่ให้เจ้าหนี้ต้นปีปลายปีตัวจ่ายต้นปีปลายปีละ ครูจะให้มาเป็นยอดสุทธิว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง อันนี้เจ้าหนี้ทำไมเพิ่มขึ้นก็ต้องเป็นตัวบวก ตัวจ่ายลดลงก็ต้องเป็นตัวหัก เธอก็ดูกิจการแห่งหนึ่งจ่ายชำระหนี้และซื้อสด 82,500 จ่ายเงินตามตั๋วจ่ายเท่าไหร่ 26,000 ส่งคืน 5,400 ส่วนลดรับ 6,600 เจ้าหนี้เพิ่มนี่ครูบอกบวกตัวจ่ายลดเป็นตัวหักคำนวณหายอดซื้อทั้งสิ้น อันนี้เขาจ่ายชำระหนี้และซื้อสด เขาให้รวมมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็คำนวณรวมไปเลยเพราะเราแยกซื้อสดออกมาไม่ได้เพราะมันให้รวมมา แต่ถ้ามันแยกซื้อสดมาเธอต้องเอาซื้อสดไว้ต่างหาก แยกออกมาแล้วก็หาซื้อเชื่อมาบวก ครูพูดเข้าใจไหมเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าจ่ายชำระหนี้และซื้อสดรวมกันไปเลยนะแยกไม่ออกเธอก็รวมไปเลยจ่ายชำระหนี้และซื้อสด 82,500 บวกเนี่ยจ่ายตามตั๋วจ่ายเท่าไหร่ 26,000 ส่งคืน 5,400 ส่วนลดรับ 6,600 อันนี้เป็นตัวบวกใช่ไหมก็บวกด้วยเจ้าหนี้เพิ่มขึ้น 18,500 ก็จะได้139,000 หักด้วยตั๋วจ่ายลดลง 9,800 ก็จะได้เป็นซื้อทั้งสิ้น 129,200 เนี่ยก็จะเสร็จแล้วได้ไหม มันก็มีอยู่แค่นี้ไม่ยาก ที่ครูพูดตะกี้นี้นะถ้าโจทย์ก็ให้ซื้อสดมาตรงนี้เธอแยกออกมา ซื้อสดโดดๆแล้วก็หาซื้อเชื่อแล้วได้เชื่อแล้วค่อยเอาสดมาบวกเป็นทั้งสิ้น แต่ตัวอย่างเนี้ยมันให้ว่าจ่ายชำระหนี้และซื้อสดมันรวมกันเราแยกไม่ออกเราก็คำนวณรวมไปเลยอย่างนี้ เข้าใจนะ ครูก็จะพอแค่นี้ก่อนนะ คือการคำนวณหายอดอะไร ยอดซื้อ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าค่อยคำนวณหายอดขาย ขายก็เหมือนกับซื้อนี่แหละ ถ้าเธอทำซื้อได้ เธอก็ทำขายได้ใช้หลักการเดียวกัน ครูก็จะสรุปให้เธออีกทีหนึ่งว่าการคำนวณหายอดซื้อมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือซื้อสดกับซื้อเชื่อ ซื้อสดโจทย์ให้มา ซื้อเชื่อเธอทำมาต้องคำนวณเอง ซื้อเชื่อได้จากไหน ก็คือเอารายการที่ทำให้เจ้าหนี้ทำไมลง ลดลง ก็คือจ่ายชำระหนี้ ส่งคืน ส่วนลดรับ แล้วก็บวกด้วยเจ้าหนี้ของปีนี้คือเจ้าหนี้ปลายปี แล้วหักด้วยเจ้าหนี้ต้นปีก็จะได้เป็นยอดซื้อเชื่อ แต่ถ้ามีการจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วเพิ่มขึ้นมา เธอก็ต้องเอาตัวนั้นเข้ามาทำไมด้วย คำนวณด้วย ง่ายๆ เธอก็ทำเป็นงบเดียวเลย เอารายการบวกทั้งหมดขึ้นแล้วตามด้วยรายการหัก เพราะฉะนั้นเธอก็จะหาซื้อเชื่อได้จาก จ่ายชำระ หนี้ใช่ไหม จ่ายเงินตามตั๋ว ส่งคืนส่วนลดรับเจ้าหนี้ปลายตั๋วจ่ายปลายหักเจ้าหนี้ต้นตั๋วจ่ายต้น เธอก็จะได้เป็นยอดซื้อเชื่อ เธอจำได้ไหม ครูก็จะจบแค่นี้ แล้วเดี๋ยวครูจะ สอนในเรื่องของการคำนวณหายอดขาย ถ้าเธอหาซื้อได้ขายก็ไม่มีปัญหา แค่นี้